ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความหรูหรา โลกที่ยานยนต์เชิงพาณิชย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะ แต่คือภาพลักษณ์ คือความภาคภูมิใจ และคืออนาคตของการเดินทางในเมืองยุคใหม่ วันนี้เราขอพาทุกท่านมาสัมผัสกับ รถสามล้อออโต้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีแดงพรีเมียม ยานยนต์ที่ถูกยกระดับจากความธรรมดา สู่ความหรูหราระดับ VIP ทันทีที่สายตาคุณจับจ้อง คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังของดีไซน์ สีแดงเงางามสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมหรู เปล่งประกายบนพื้นหินอ่อนสีขาวที่ขัดเงาราวกระจก ทุกมุมทุกเส้นสาย ถูกออกแบบมาอย่างประณีตและตั้งใจ นี่ไม่ใช่รถสามล้อธรรมดา แต่นี่คือ auto rickshaw แห่งอนาคต แสงไฟ VIP จากด้านบน ส่องลงมากระทบตัวรถ สร้างมิติของเงาและความเงางามอย่างลงตัว ให้ความรู้สึกหรูสงบและทรงพลัง เหมือนยืนอยู่ในโชว์รูมรถระดับโลก มุมมองด้านหน้า เผยให้เห็นโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ไฟหน้าดีไซน์ทันสมัย แสดงถึงความมั่นใจและความปลอดภัย พร้อมลุยทุกเส้นทางในเมืองใหญ่ เมื่อมองจากด้านข้าง คุณจะเห็นสัดส่วนที่สมดุล เส้นสายตัวถังที่เรียบหรู สะท้อนแนวคิดของยานยนต์เชิงพาณิชย์ยุคใหม่ ที่ไม่ละทิ้งทั้งความสวยงามและประโยชน์ใช้สอย ด้านหลังของตัวรถ ถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ดูพรีเมียม ไฟท้ายส่องแสงนุ่มนวล พร้อมรายละเอียดโครเมียมที่เพิ่มความหรูหรา ทุกองค์ประกอบมีเหตุผล และถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความประทับใจ และเมื่อเราเปิดเข้าสู่ภายใน นี่คืออีกระดับของความแตกต่าง ห้องโดยสารสะอาดกว้างขวาง เบาะนั่งให้ความสบาย เหมาะทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร การจัดวางอุปกรณ์ควบคุมใช้งานง่าย สะท้อนถึงการออกแบบที่คิดมาแล้วเพื่อการใช้งานจริง นี่คือรถที่เหมาะสำหรับธุรกิจรับส่ง การท่องเที่ยว หรือผู้ประกอบการที่ต้องการภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม รถสามล้อออโต้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ ไม่เพียงตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่า แต่ยังช่วยยกระดับธุรกิจ สร้างความน่าเชื่อถือ และเพิ่มมูลค่าให้กับทุกการเดินทาง ในยุคที่การแข่งขันสูง ภาพลักษณ์คือสิ่งสำคัญ และรถคันนี้คือคำตอบของผู้ที่มองไกลกว่าคำว่า พาหนะ ภายใต้แสงไฟหรู บนพื้นโชว์รูมสีขาวที่สะท้อนตัวรถอย่างสมบูรณ์แบบ รถสามล้อออโต้สีแดงคันนี้ ยืนเด่นราวกับงานศิลปะ นี่คือการผสมผสาน ระหว่างเทคโนโลยี ดีไซน์ และแนวคิดแห่งอนาคต ถ้าคุณกำลังมองหา รถสามล้อที่มากกว่าคำว่าธรรมดา รถที่สร้างความแตกต่าง และสะท้อนความเป็นมืออาชีพ สองพันยี่สิบหก auto rickshaw สีแดงพรีเมียม คือทางเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม นี่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือการก้าวสู่อนาคต ด้วยสไตล์ ด้วยความมั่นใจ และด้วยความหรูหราระดับ VIP ขอบคุณที่รับชม และขอต้อนรับสู่โลกใหม่ ของรถสามล้อออโต้แห่งปี สองพันยี่สิบหก ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความหรูหรา โลกที่ยานยนต์เชิงพาณิชย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะ แต่คือภาพลักษณ์ คือความภาคภูมิใจ และคืออนาคตของการเดินทางในเมืองยุคใหม่ วันนี้เราขอพาทุกท่านมาสัมผัสกับ รถสามล้อออโต้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีแดงพรีเมียม ยานยนต์ที่ถูกยกระดับจากความธรรมดา สู่ความหรูหราระดับ VIP ทันทีที่สายตาคุณจับจ้อง คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังของดีไซน์ สีแดงเงางามสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมหรู เปล่งประกายบนพื้นหินอ่อนสีขาวที่ขัดเงาราวกระจก ทุกมุมทุกเส้นสาย ถูกออกแบบมาอย่างประณีตและตั้งใจ นี่ไม่ใช่รถสามล้อธรรมดา แต่นี่คือ auto rickshaw แห่งอนาคต แสงไฟ VIP จากด้านบน ส่องลงมากระทบตัวรถ สร้างมิติของเงาและความเงางามอย่างลงตัว ให้ความรู้สึกหรูสงบและทรงพลัง เหมือนยืนอยู่ในโชว์รูมรถระดับโลก มุมมองด้านหน้า เผยให้เห็นโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ไฟหน้าดีไซน์ทันสมัย แสดงถึงความมั่นใจและความปลอดภัย พร้อมลุยทุกเส้นทางในเมืองใหญ่ เมื่อมองจากด้านข้าง คุณจะเห็นสัดส่วนที่สมดุล เส้นสายตัวถังที่เรียบหรู สะท้อนแนวคิดของยานยนต์เชิงพาณิชย์ยุคใหม่ ที่ไม่ละทิ้งทั้งความสวยงามและประโยชน์ใช้สอย ด้านหลังของตัวรถ ถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ดูพรีเมียม ไฟท้ายส่องแสงนุ่มนวล พร้อมรายละเอียดโครเมียมที่เพิ่มความหรูหรา ทุกองค์ประกอบมีเหตุผล และถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความประทับใจ และเมื่อเราเปิดเข้าสู่ภายใน นี่คืออีกระดับของความแตกต่าง ห้องโดยสารสะอาดกว้างขวาง เบาะนั่งให้ความสบาย เหมาะทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร การจัดวางอุปกรณ์ควบคุมใช้งานง่าย สะท้อนถึงการออกแบบที่คิดมาแล้วเพื่อการใช้งานจริง นี่คือรถที่เหมาะสำหรับธุรกิจรับส่ง การท่องเที่ยว หรือผู้ประกอบการที่ต้องการภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม รถสามล้อออโต้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ ไม่เพียงตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่า แต่ยังช่วยยกระดับธุรกิจ สร้างความน่าเชื่อถือ และเพิ่มมูลค่าให้กับทุกการเดินทาง ในยุคที่การแข่งขันสูง ภาพลักษณ์คือสิ่งสำคัญ และรถคันนี้คือคำตอบของผู้ที่มองไกลกว่าคำว่า พาหนะ ภายใต้แสงไฟหรู บนพื้นโชว์รูมสีขาวที่สะท้อนตัวรถอย่างสมบูรณ์แบบ รถสามล้อออโต้สีแดงคันนี้ ยืนเด่นราวกับงานศิลปะ นี่คือการผสมผสาน ระหว่างเทคโนโลยี ดีไซน์ และแนวคิดแห่งอนาคต ถ้าคุณกำลังมองหา รถสามล้อที่มากกว่าคำว่าธรรมดา รถที่สร้างความแตกต่าง และสะท้อนความเป็นมืออาชีพ สองพันยี่สิบหก auto rickshaw สีแดงพรีเมียม คือทางเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม นี่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือการก้าวสู่อนาคต ด้วยสไตล์ ด้วยความมั่นใจ และด้วยความหรูหราระดับ VIP ขอบคุณที่รับชม และขอต้อนรับสู่โลกใหม่ ของรถสามล้อออโต้แห่งปี สองพันยี่สิบหก ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความหรูหรา โลกที่ยานยนต์เชิงพาณิชย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะ แต่คือภาพลักษณ์ คือความภาคภูมิใจ และคืออนาคตของการเดินทางในเมืองยุคใหม่ วันนี้เราขอพาทุกท่านมาสัมผัสกับ รถสามล้อออโต้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีแดงพรีเมียม ยานยนต์ที่ถูกยกระดับจากความธรรมดา สู่ความหรูหราระดับ VIP ทันทีที่สายตาคุณจับจ้อง คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังของดีไซน์ สีแดงเงางามสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมหรู เปล่งประกายบนพื้นหินอ่อนสีขาวที่ขัดเงาราวกระจก ทุกมุมทุกเส้นสาย ถูกออกแบบมาอย่างประณีตและตั้งใจ นี่ไม่ใช่รถสามล้อธรรมดา แต่นี่คือ auto rickshaw แห่งอนาคต แสงไฟ VIP จากด้านบน ส่องลงมากระทบตัวรถ สร้างมิติของเงาและความเงางามอย่างลงตัว ให้ความรู้สึกหรูสงบและทรงพลัง เหมือนยืนอยู่ในโชว์รูมรถระดับโลก มุมมองด้านหน้า เผยให้เห็นโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ไฟหน้าดีไซน์ทันสมัย แสดงถึงความมั่นใจและความปลอดภัย พร้อมลุยทุกเส้นทางในเมืองใหญ่ เมื่อมองจากด้านข้าง คุณจะเห็นสัดส่วนที่สมดุล เส้นสายตัวถังที่เรียบหรู สะท้อนแนวคิดของยานยนต์เชิงพาณิชย์